ตอนนี้มีกฏใหม่ในการขอใบป สามซื้ออาวุธปืน ใบรับรองแพทย์กับใบตรวจสุขภาพจิตเนี่ยมันคนละอย่างกัน ใบรับรองแพทย์เราสามารถไปขอได้ตามคลินิก ในจังหวัดที่คุณอยู่ ส่วนใบตรวจสุขภาพจิตจะต้องไปขอที่โรงพยาบาลในจังหวัดที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าเอกชน ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้นะครับ คุณจะต้องเช็ค นะครับ บางจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่มีจิตแพทย์ประจำอ่าคุณจะต้องเช็คว่าโรงพยาบาล ไหนที่มีจิตแพทย์นะครับ เวลาที่ว่านัด จิตแพทย์เนี่ยคุณจะต้องนัด ล่วงหน้านะครับ บางคนนี่นัดสองอาทิตย์ บางคนนัดหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ เพราะว่าการตรวจ สุขภาพจิตเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตรวจแป๊บเดียวนะครับ เขาต้องใช้เวลา แล้วก็จะมีคิวยาวนะครับคนจะต้องนัดล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะ นำใบ